เอาละมาถึงก็อยู่ในแมตช์เลย เมื่อวานไม่ได้เล่นไงฟาร์มอีเวนต์ วันนี้ต้องจัดหนักหน่อยละ ฟาร์มอีเวนต์หาของแหละ รออีกสี่วันก็ฟาร์มอีกสี่ห้าวันก็ฟาร์มอีก เฮ้ยด้านหลังเข้าหลังเข้าด้วย ลูกซอง ตายซะ อืม กระสุนก่อน พยาบาลด้วยพยาบาลสำคัญ มาดินี่แอบดีกว่า หลอยหลอยหลอย หลอยหลอยหลัง ขนาดเว้ย อะไรอะไร หาเกาะก่อน ยังไม่มีเกาะเลย เพื่อนมีเกาะไหม เสียดายนะเกมนี้พูดไม่ไม่ได้ งั้นมันแน่ให้ใครวะ เพื่อนกูเหรอ โจ๊ะโจ๊ะ อะไร ไวอย่ากูรู้ระยะ ใครหายตัวมาวะ กูเห็นนะเว้ย กูเห็นนะเว้ย เห็นนะเว้ย อะไร อืม มาเหอะ ไม่เล่นนานแล้วเนี่ยทีมสามเนี่ย ค่าเจ็ด ไปเจอกันในเกมต่อไปเลยแล้วกัน รอบเมื่อกี้ของฟูไงรอบนี้ไม่รู้จะฟูเปล่า กลัวไม่ฟูแหละรอบนี้เล่นยากอยู่เจ้าของไม่ฟู แต่ขอลูกกระสุนก่อนแล้วกัน เจอแน่ เอาของกูมา ไปก่อน ชูบเหรอสี่หกนัดก็เกินพอ ไม่มีกระสุนว่ะ เฮ้ย เล่นลำบากนะเนี่ย ยากนะไม่มีกระสุนเนี่ย ต้องหลบก่อนอะตอนเนี้ยเจอแล้ว ตัวเพิ่งเข้าแล้วกัน เซตก็ยังไม่สุดเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวฟาร์มต่ออยู่เฮ้ยเพื่อนอะไรวะ โอ้เล่นยากนะเนี่ย หาเมยทำอะไรเนี่ย ไอ้ไงอย่า กลัวลอยว่ะ ไอ้เชี่ยว่าแล้ว อย่า เบื่อเลย อย่างนี้ไง เพื่อนแม่งไม่เฝ้าไง เซตดิ เผื่อแม่งมาใกล้ไงอันตรายพวกนี้ ส่วนมา ช่วย หลบไม่หลบโอ้โหไปเพื่อน เอาไม่ลงก็แย่แล้วคนเดียวอ่ะ เฮ้ยคนเดียวเองโอ้โห คนเดียวเนี่ยเล่นเลยเออแหละจบ ที่หนึ่ง คนเดียวเอาไม่ลงก็บ้าแล้ว อืม เมื่อวานไม่เล่นไงเมื่อวานนี้เนี่ยฟาร์มอีเวนต์ตันแล้วเนี่ย รออีกห้าหกวันอีเวนต์ก็มาก็ฟาร์มอีก เออ ฟาร์มเข้าไป อัพเซตไง ไปเดี๋ยวเจอกันในแมตช์แล้วกัน อืมบ๊วยอร่อยดี ให้เพื่อนเอาไปเลย เอาข้างหน้ามันไกลๆ ข้อดีตัวนี้มันเดินเงียบแล้วเห็นมุมกว้างไง ไม่ไม่ไม่ ใช้ใช้ก็เออ ammo เยอะอยู่ตัวนี้ เฮ้ยโอ้โหเกาะ อย่าแย่งเกาะเกาะไม่เอาไม่เอา มันคนวะไม่มี ตัวไอ้ปืนกลหนักเนี่ยไม่ค่อย โอ พี อะไรตัวนี้ตัวอีกตัวหนึ่งอ่ะถึงจะ โอ พี แม่งมีโล่ด้วย ล่าเลยกัน อืมอืม ไหน ใครวะ ยา กูเห็นนะ เฮ้ยจะตายวะ คนไม่มีอ่ะถอยฮะ เลือดก่อนเลือดสำคัญ ต้องฟูฟูไว้ เลยทีม ไม่เห็นเลยเด็โอ้โหมันเฝ้ารูเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยยิงทะลุด้วยโคตรเกลียดเลยตัวเนี้ย มาดิครับ เลยเพื่อน เขา อ๋อเบื่อดิ เอาไปก่อน ไม่ได้กลัวอย่า skill ดิ เอาดิโอ้โหที่หนึ่งสามตาติด สุดยอดเลย วันนี้ มารอบที่สี่ เพื่อนก็ใช้ได้อยู่นะ เอาไปเลยเดี๋ยวฟาร์มข้างหน้าดีกว่า โอ้อยู่กลางวงด้วย เกาะก่อน ลอยแม่งเลยสัตว์ ไม่ไปกินกูหรอก อุ้ย แม่งเห็น เพื่อนไม่มาช่วยหรอกแม่งอยู่ไกล น่าจะมา ตายตายไปน่ะ แพ้แน่ตานี้ เพื่อนไม่ต้องมาหรอก ชุบทันก็ดี กูหนีแล้ว อืม เฮียโอ้โห แพ้เลย เห็นไหม กระสุนไม่พร้อมไงมามาต่อไป มา แทงตัวนี้อีกแล้ว โกงลูกระเบิดแต่โกงอยู่ ไปเพื่อนเอาไปเลยขอเกาะแล้วกันอ๋อยังเกาะเอาไปเอาไปไปไป เกาะเนี่ยเกาะเมาเนี่ยเกาะเนี่ย อาโม่อย่ามาแย่งนะเว้ยยิ่งอึดอยู่ เกาะเนี่ยให้เพื่อนมาเกาะก่อน ลักไก่มั้ง อะไรมาทำอะไรงงงงบ้าเปล่า เดี๋ยววะ คนเลยวะ งงแงงงแงงอะไรแถวนี้ฮะ อุ้ยหืม เกาะถือกว่า เฮ้ยเพื่อน มาเร็วมาเร็วมาเร็ว โอ้ยนี่ไงมันมาชุบเนี่ย ยิงมันดิเออ ระวังเว้ย ไม่ต้องชุบหรอกไปไปไป ไหนมาเนี่ย คนหนึ่งกัน เอาบวกเลยคนหนึ่งอ่ะ หนีก่อนไม่ไหววะ มาดิเอาดิเออแหละ อีกแล้ว คนเอาไปเลย เอาเลยคนนึงคนนึงข้างในอ่ะจะตายแล้วน่ะ เนี่ยคนเดียวเองเนี่ยเฮ้ยมันชุบแล้วเนี่ย เออ มาตาหน้าตาท้ายแล้ว เว้ยตานี้มาไวเว้ยโหลดแป๊บเดียวเอง ลูกซองรัวโอ้ลูกซองสองตัวเลย ขอก่อนขอขอ ใช้กระสุนเยอะ เฮ้ยแม่ง ไอ้เหี้ย ปล่อยแม่ง สายลอย สาวที่แท้ทรู เอาแม่นก่อนอุ้ย ไม่เห็นหรอก ไอ้เชี่ยใครวะ ว่า ใคร โอ้ย มันดิมันดิ แม่งชุบต่อหน้ามาเอาไม่ยิงมันล่ะ เอ้า ทำบ้าอะไรวะเนี่ย โอ้โหเกมสุดท้าย ทำเส้นมากเลย มาแค่นี้แหละ เฮ้ย เซ็งเป็ด